ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นอะไร พี่ไปช่วยองค์หญิงแพสยาก่อนนะ
องค์หญิงเพชรยาอยู่ในกระท่อมนี่
ตอนนี้
พี่มาหาน้ำ
พี่มังโป ฉุดกระชากลากตัวองค์หญิงแพสยา ไปแล้วพี่
มังโปเอากันที่มาเอาเพชรยาไปเหรอกันที่มา
พี่ไปช่วยเขานะ
เพชรยาเหรอ
ใครบอกนางเอกระบมหมดแล้ว เสียงดังจังตังไม่ให้
ไปตอนนี้คงไม่ทัน มังโปคงเอาองค์หญิงแพรสยาเข้าเมืองไปแล้ว พี่ไปก็ไปแต่ตาย อยากจะรู้ แพรสยาอยู่กระท่อมท้ายสวน นอกจากราชครู แล้วก็กันชิมาซึ่งเป็นลูกสาว แล้วก็มอยขยเยอ มีสามบุคคลเท่านั้นที่รู้ มังโปรู้ได้ยังไง ว่าพี่กับองค์หญิงแพรสยา ซ่อนอยู่ที่กระท่อมท้ายสวน รู้ได้ยังไง
ฟังฉันนะ พี่มังโปก็จะฆ่าพ่อฉัน ฉันก็เลยพูดความจริงไป แพทยาพูดเอง ว่าองค์หญิงแพทยา อยู่ที่นี่ การที่มาพูดเอง ไม่มีใครพูด
มังโปจะฆ่าครูมังสินทู แล้วกันที่มาเป็นคนบอก เพื่อรักษาชีวิตพ่อเป็นลูกกตัญญูอย่างนั้นเหรอเป็นลูกกตัญญูอย่างนั้นเหรอ คนอย่างมึง อ้าปากกูก็เห็นลิ้นไก่ สิ่งที่มึงทำ หาใช่เป็นความกตัญญูกับพระบิดาหรือผู้เป็นพ่อไม่ อิจฉาริษยาตาร้อน อาฆาตแค้น โกรธฉัน โกรธแพรสยา ที่แพรสยาได้ครอบครองหัวใจฉัน มึงอิจฉาแพรสยาใช่ไหม พูดออกมาสิ ผู้หญิงอย่างเธอ มันใจดำเกินอีกา อีกาที่ว่าสีดำมันยังดำสู้ใจเธอไม่ได้
มึงหยุด มึงหยุด ฉันจะบอกให้พี่รู้นะ เมื่อก่อนฉันเคยรักพี่หมดหัวใจ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวพี่
แต่ตั้งแต่ที่พี่ย่างก้าวเข้ามาหาพ่อกู
เอาเมื่อกี้พี่กูอีกแล้ว สับสนมากอีกเนี่ย
พี่นำเมีย
เอาสิ จะพูดอะไรอธิบายมา
พี่นำองค์หญิงแพรสยามา พี่รู้ไหม ฉันหมดรักพี่ตั้งแต่แรกเห็นแล้วฉันไม่เคยรักพี่เลยที่ฉันปกป้องคือปกป้องพ่อฉัน
กันที่มา หลอกใครมันหลอกได้ แต่หลอกคนอย่างกูไอ้มังคยอ พูดกันไรประโยชน์ ทุกคำพูดที่มึงสำลอกออกมาจากกำปากนั้นน่ะ กูเห็นท่าแท้ใจความหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้ มึงโกรธกู มึงเกลียดแพรสยา มึงอยากได้กูเป็นผัว
มึงจะทำอะไรกู
เอาสิ
กูไม่ได้อยากมึงเป็นผัวเลย
กันที่มา วันนี้และเดี๋ยวนี้ กูจะเป็นผัวมึงให้ แต่อย่าได้ยีอกพกใจไป ว่ากูรักมึง
พี่ก็เจียว
สองหู
ช่วยฉันด้วย
มึงฟังให้ดี กูจะหยิบยื่นความใคร่ ความอาฆาตแค้น
มึงอย่าเข้ามานะ
เป็นผัวให้กับมึง
มึงอย่าเข้ามานะ ไป
ลุยเลย
ไป
เอาละครับ ต่อยเข้าไปที่ท้องต่อยเข้าไปที่ท้องต่อยเข้าไปที่ท้องตีเข่าตีเข่าตีเข่า เหวี่ยงเข้าไป เสียงแล้วและแล้วเขาจะอกซ้ายซอกคอจูบขยี้ปั๊บข่มขืนคืนข่มเอาทีบหงายท้องไป เอาละโว้ย โอ้โห ใครจะอยู่ใครจะไป ศึก มวยไทยเจ็ดสี ตีเข่าเข้าไปครับ ชัยนรงค์สิทธิ์พระเทพกวางทองเจอกับ นาตญา สิทธิ์ข้าว เอาละเว้ยทีบโอ้โห ฝ่ายนั้นเข้าไปคุกวงใน ฝ่ายนั้นทีบไม่ให้คุกวงในทีบ จิกหัวขึ้นมา กรรมการไม่มีการห้าม ดูมวยปั๊บเตะเข้าไปที่ก้านคอ พระเอกจากเมืองชาละวันใช้จระเข้ฟาดหาง นางเอกเมืองพม่าทำอะไรไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียว ดูสิว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เอาละครับ คู่แข่งรถถังจิตเมืองนนท์ นี่ รถเมล์ จิตวิปลาส ข่มขืนก่อนแม่ต้องข่มขืนให้สะใจ จิกหัวขึ้นมา เอานักใช่ไหม และแล้วต่อยทอง หมดเรี่ยวหมดแรง อ่ะ